สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันนะคะกับช่อง Aranya Channel ค่ะ ในวันนี้นะคะอรัญญาก็จะพาคุณผู้ชมมาดูวิธีการปักชำกิ่งกันนะคะวันนี้ก็ไปตัด กิ่งไม้กิ่งต้นเงินทองนาคมานะคะ ก็คือเมื่อเราเลี้ยงไปเนี่ยนะคะต้นเขาจะสูง นะคะเมื่อต้นสูงเนี่ย มันก็จะไม่เป็นทรงนะคะก็เลยตัดยอดของเขาออกมาเนาะ ได้หลายต้นเลยทีเดียวทีนี้เราจะมาชำกิ่งกันนะคะ อย่างถ้าบ้านคุณผู้ชม เลี้ยงไปเนี่ยค่ะต้นเงินทองนาคเนี่ยเป็นไม้มงคลแน่นอน นิยมปลูก ประจำบ้านกันอยู่แล้วนะคะต้นเงินทองนาคนะคะแล้วเลี้ยงไปเนี่ยต้นเขาจะสูงนะคะเมื่อสูงเราสามารถตัดกิ่งอย่างเงี้ยค่ะ ตัดเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราจะมาชำยอดชำกิ่งก็ได้อีกนะคะอันนี้ ได้มาหลายกิ่งเลยทีเดียวนะคะเสียดายนะคะทิ้งไปก็เสียดายเพราะว่านำมา ต่อได้อีกนะคะนำมาปลูกเขาได้อีกเนี่ยนะคะอย่างกิ่งอย่างเงี้ยก็ยังสมบูรณ์เลยนะคะเนี่ยนะคะชำยอดก็ได้นะคะเลือกกิ่งแก่กิ่งอ่อนก็ได้หรือแบบว่าถ้าเกิดใคร ตัดกิ่งออกมาเนี่ยถ้าต้นมันสูง มากๆแล้วเนี่ยนะคะก็ตัดออกมานะคะ ก็อย่าเพิ่งทิ้งนะคะสงสารเขาอย่าเพิ่งทิ้งก็นำมาชำกิ่งชำยอดได้อีกนะคะนี่หลายต้นเดี๋ยวจะชำรวมกันเป็นกระถางเดียวนะคะจะเป็นเงินทองต้นเงินอยู่ไหนต้นนี้อ่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะทำชำเป็นกระถางเดียวกันไปเลยนะคะเงินทองนาคนะคะเป็นสามกษัตริย์ไปเลยในกระถางเดียวอย่างนี้ก็ได้เนาะ นะคะ มีหลายต้นเลยที่ตัดกิ่งมาเพราะว่ามันเริ่มสูงนะช่วงนี้ฝนตกด้วยนะคะต้นไม้โตเร็วมากเลย นะคะต้นไม้โตเร็วแล้วก็ตัดออกมาแล้วเดี๋ยวจะมาชำกันมีหลายต้นที่ชำได้อันนี้ที่รัญญาชำไปนะคะแล้วเขางอกแบบเร็วมากก็คือพวกเงินทองนาคเนี่ยชำยอด เนี่ยจะ เกิดขึ้นเร็วนะคะโตเร็วมากๆเลยนะคะเมื่อชำยอดชำกิ่งจะขึ้นช้ากว่าชำยอดนะคะ อันนี้ลองมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นต้นทองที่ปลูกจากการ ปักชำทั้งนั้นเลยนะคะอันนี้ก็กำลังออกดอกแต่ตัดออกมานะคะเพราะว่ามันเมื่อเลี้ยงไปเขาต้นเขาก็จะสูงนะคะแล้วเดี๋ยวจะให้ดูต้นที่รัญญานำมา ตัดแล้วก็นำมาขยายพันธุ์แต่อันนี้จะทำลงไปในน้ำนะคะ เลี้ยงไปในน้ำก็คือให้เขาออกรากก่อนเมื่อมีรากแล้วเราก็จะนำมาใส่ดินอันนี้จะเป็นต้นแดง US นะคะแดง US เดี๋ยวจะมาดูกันอันนี้นี่เห็นไหมคะที่ใส่ฟองน้ำลงไปนี่เดี๋ยวจะให้ดู นี่เห็นไหมคะ รากเขาออกแล้วเห็นไหม นี่นะคะ รากออกมาแล้วอย่างเงี้ยมันคือแน่นอนเลยว่าต้นเขาแข็งแรงแล้วนะคะ เมื่อแข็งแรงเราสามารถที่จะนำเขาเนี่ยนะคะ ไปใส่ดินใส่กระถางปลูกได้อีกนะคะ ตัดยอดออกมาไม่ต้องกลัวตายเลย เพราะว่ารากเขามีรากแล้วเห็นไหมคะ อย่างบางต้นเนี่ยเราตัดมาเลย ตัดเสร็จปุ๊บใส่กระถางลงดินเลย บางครั้งเขาอาจจะยังไม่ค่อยฟื้นตัว อาจจะเหี่ยว อาจจะเฉา แล้วก็โดนแดดมากไปก็อาจจะตายได้ แต่ถ้าเราลองมาใส่ในน้ำนี้ดูก่อนให้เขาเกิดรากขึ้นมาก่อนอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็นำไปใส่ดินก็ได้อีกเหมือนกันนะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะนำมาใส่ดินปลูกได้อีกแล้วนะคะ นี่นะคะ มีรากแล้ว อันนี้เป็นต้นแดง US นะคะ ไม้แดด แล้วก็ต้นนี้ดีอรัญญาก็ใส่น้ำเหมือนกันนะ ที่ชำมาเนี่ย นะคะ อันนี้ตัดยอดเขามานะคะ อย่างที่บอกไป อันนี้ต้นไม้ขนาดเล็กนะ อันนี้จะมีชื่อว่าต้น บุษบาพารวยนะคะ หรือต้นร่ำรวยเงินทองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เมื่อเลี้ยงในน้ำนะจะเป็นอย่างไรนะคะ นี่เห็นไหมคะคุณผู้ชม นี่นะคะ รากเขาเกิดมีงามมากๆเลย อันนี้ก็ได้อีกต้นหนึ่งแล้วเห็นไหมคะ ง่ายๆเลย แล้วก็ไม่ต้องคอยกังวลว่า ตัดยอดเขาไปแล้วใส่ดินไปแล้วเขาจะรอดไหมนะคะ ไม่ต้องคอยกังวลเลย ถ้ารากงอกอย่างนี้ ใส่กระถางใหม่รอดแน่นอนค่ะ นี่นะคะ งามเลยทีเดียวนี่นะคะ อันนี้ก็ใส่กระถางได้อีกแล้วนะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นที่นี่ วันนี้ยุงเยอะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นที่ปลูกจากในน้ำแล้วก็นำมาใส่กระถางนะคะ คุณผู้ชมจะ ใบเขาจะใหญ่มากเลยต้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกัน วันนี้ได้มาเยอะเลยต้นไม้ตัดกิ่งไว้ นี่ก็จะเป็นต้นที่ชำในน้ำ ต้นนี้นี่เห็นไหมคะ อันนี้นะคะก็เกิดจากการอรัญญาตัดยอด แล้วก็นำมาปลูกในกระถางที่เป็นน้ำก่อนนะ พอเริ่มมีรากนะคะ แล้วก็นำมาลงดิน คุณผู้ชมจะสังเกตได้เลยว่าใบนะคะจะใหญ่ นะคะ ใหญ่กว่าอันเนี้ย ต้นนี้คือต้นแม่พันธุ์ของเขานะ ที่อรัญญาตัดมานะคะ ใบจะเล็กกว่ามากเลย นี่เห็นไหมคะ งามเลยทีเดียว ต้นพวกนี้ก็เหมือนกัน ต้นพวกนี้อรัญญาก็เลี้ยงจากใส่อันนี้จะเป็นต้นม่วงเศรษฐี ม่วงเศรษฐีนี้ก็เลี้ยงให้มันมีรากก่อนนะคะ แล้วก็นำมาใส่ดิน นี่ไม่ต้องกลัวตายเลย งามมากต้นไม้ตอนนี้ ช่วงฝนตกนะคะ อันนี้เพาะไว้หลายต้นเลย อันนี้ก็จะมี ต้นที่ติดแล้วก็จะมีต้นนี้ ต้นนี้เดี๋ยวจะให้ดูรากของเขา นี่โอ้ย เห็นไหมคะรากเขาเกิดแล้ว เนี่ยเห็นไหมคะ เกิดรากเกือบทุกต้นเลยเนี่ยนะคะ เอาแช่น้ำไว้เนี่ยนะ ไม่ต้องกลัวตายแล้วเอาลงดินได้นะคะนี่ รากเขางามเลย วิธีขยายพันธุ์เขาง่ายมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมอันนี้ ก็เลี้ยงง่ายนี่ก็เกิดรากขึ้นมาอีกแล้ว นี่เห็นไหมคะรากของเขาเล็กๆนะคะ นี่อันนี้คือต้นฤาษีผสมแคระนะคะ อันนี้ยังไม่เกิดนะคะอันนี้ยังไม่เกิดอันนี้เป็นต้น Lady Pink เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำอันนี้กันก่อนดีกว่า ค่ะแล้วก็จะเลือกกิ่ง ยอด เนี่ยกิ่งแบบนี้เราก็ยังใช้ได้นะคะ วันนี้ยุงเยอะ แล้วก็ อันนี้รัญญาก็ได้ทำคลิปไปหลายคลิปแล้วเหมือนกันนะคะสำหรับต้นวิธีทำของ ปักชำต้นเงินทองนาคนะคะ ปักชำกิ่งปักชำยอดนะคะ แล้วก็ตัด ของเขามาตัดมาเลยนะคะคุณผู้ชม เวลาที่เราจะปลูกเนี่ยสมมุติเป็น กิ่งปักชำยอดอย่างนี้ก็ได้ อย่างเงี้ยเราก็เด็ดพวกใบตรงเนี้ยออก นะคะข้างล่างอย่างเงี้ยถ้าเราจะนำไปใส่กระถางนะคะแล้วก็ตัด ใบ เล็กๆของเขาเนี่ยค่ะออก ไอ้ใบเนี้ยนะคะตัดให้มันเนี่ยค่ะเพื่ออะไรนะคะเพื่อลดการคายน้ำนั่นเองนะคะคุณผู้ชมให้เขาเกิด รากขึ้นได้เร็วแล้วก็เกิดใบใหม่ได้เร็ว อันนี้จะเป็นปักชำยอดนะคะ บางท่านอาจจะใช้น้ำยาเร่งรากก่อนก็ได้นะคะเวลาที่เราจะชำกิ่งไม่ว่าจะเป็น กิ่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะนำมาใส่น้ำยาเร่งรากเขาก็จะเกิดรากเร็วนะคะ อันนี้เราก็จะทยอย ใส่อย่างนี้นะคะ ง่ายมากๆเลยวิธีทำนะคะคุณผู้ชมก็สามารถทำได้ มีต้นไหนที่เราอยากจะขยายพันธุ์นะคะเราก็มาลองทำดูนะคะ อย่างถ้าซื้อต้นไม้มงคลขนาดเล็กไปเนี่ยนะคะ อยากจะขยายพันธุ์เขา นะคะ อยากจะขยายพันธุ์ต้นเขาก็ลองดูนะคะ วิธีขยายพันธุ์นะคะ ลองมาดูเพราะว่าต้นไม้พวกนี้มันเกิด มันเร็วนะคะ ช่วงนี้ฝนตกด้วยงอกเร็วมากๆเลย แล้วก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ต้นนี้ไม้มงคลนะคะคุณผู้ชมต้นบุษบาพารวยหรือต้นร่ำรวยเงินทอง ไม้มงคล อันนี้แนะนำเหมือนกันอันนี้เลี้ยงง่ายนะคะ ใบก็จะเป็นเหมือนไม้ใบด่างด้วยนะคะ แล้วก็จะมีต้นหนึ่งที่เลี้ยงง่ายคือต้นเศรษฐีหมื่นล้าน เศรษฐีหมื่นล้านเนี่ยค่ะพอเป็นกระถางเลยนะเห็นไหมคะ เนี่ยก็คือจะ ขยายพันธุ์ได้เร็วมากเลยต้นเศรษฐีหมื่นล้านนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นต้นว่านมหากาฬว่านมหากาฬเนี่ยเป็นต้นไม้มงคลด้วย เป็นว่านมงคลด้วย แล้วก็เป็นมีสรรพคุณทางด้านสมุนไพรอีกด้วยนะคะสำหรับว่านมหากาฬนะคะ คุณผู้ชมสามารถเสิร์ชหาข้อมูลได้เลยใน Google หรือว่าใครอยากจะดูว่าสรรพคุณเขามีอะไรบ้างนะคะ ย้อนกลับไปดูคลิปที่อรัญญาทำไว้นะคะสำหรับต้นว่านมหากาฬนะคะสรรพคุณของเขาก็ดีมากๆเลยนะคะอันนี้ปลูก อันนี้ขยายพันธุ์ง่ายมากเลยนะคะตอนแรกเนี่ยถ้าใครเลี้ยงอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วต้นมันเกือบจะตาย ใบมันเริ่มตาย คือมันเมื่อมันโตเต็มที่แล้วเนี่ยนะคะ ใบของเขาก็จะเหมือนแบบว่าเหี่ยว แต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ ขุดเขาออกมานะ เขาจะมีหัวอยู่ใต้ดิน แบ่งเขาออกมาแล้วก็ปลูกใส่กระถางไว้นะคะ อันนี้ตอนแรกตายเกือบตายแล้วนะคะคุณผู้ชม ขุดหัวออกมาแล้วก็นำมาใส่กระถางแยกไว้ แล้วเขาเกิดต้นใหม่ขึ้นมานะคะสำหรับว่านมหากาฬค่ะ วันนี้ก็ฝนไม่ลงนะคะ อากาศเริ่มดีขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวจะพาไปดูต้นไม้หลังบ้าน อันนี้วิธีการปักชำอะไรต่างๆนะคะ คุณผู้ชมสามารถย้อนกลับไปดูคลิปดังกล่าวได้เลยนะคะ ย้อนหลังได้เลย เพราะว่าปักชำกิ่ง ปักชำยอดอรัญญาเคยทำไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่อันนี้น้ำโหระพายังอยู่เลย โหระพาเลี้ยงในน้ำนะคะ รากนี่เนี่ยค่ะ รากเป็นฝอยเลยนะคะสำหรับต้นโหระพา มีเศรษฐีแพรหยกนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นเศรษฐีแพรหยก นี่เห็นไหมคะ จากต้นนิดเดียวนะคะ นี่ เริ่มโตแล้วนะคะ ต้นแคมเมรอนนี่ก็นำมาจากตัดยอดเหมือนกัน ตัดยอดมานะคะ แล้วก็นำมาปลูกนะคะ ต้นแคมเมรอนก็เกิดแล้ว นี่นะคะ อันนี้จะเป็นต้นหยิบเงินหยิบทองนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ ถ้าเลี้ยงไปเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ แล้วคุณผู้ชมตัดยอดออกมานะคะ ตัดยอดออกมาแล้วมา ชำใส่กระถางได้อีก เห็นไหมคะ เนี่ยถ้าเลี้ยงไปถ้าเราเลี้ยงไปแล้วไม่ตัดเนี่ย ต้นเขาจะเป็นประมาณนี้แล้วเขาจะทรงไม่สวย นะคะ ถ้าไม่ตัดทรงไม่สวยเลยนะคะ แล้วก็ตัดยอดพวกนี้เขามาเนี่ยนะคะ ยอดที่เกิดมาเนี่ยเล็กๆอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะ ตัดออกมาเลยนะคะคุณผู้ชม เนี่ยทรงเนี่ยตรงเนี้ยทรงไม่สวยแล้วนะคะ ตัดยอดออกมานะคะ แล้วนำมาใส่กระถาง นะคะนำมาใส่กระถางนี้ได้อีกนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ อันนี้ก็อันนี้จำไม่ได้เราชื่ออะไร นะคะ แต่ต้นเนี้ยเลี้ยงนะคะ ก็คือตัด เขาออกมานะคะ กิ่งของเขาเนี่ยค่ะ เขาจะมีรากอยู่นิดนึงนะคะ ตัดมาใส่กระถางนะคะ รวมๆกันนะ แบบนี้นะคะนี่อรัญญาแยกไว้แล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ ขยายพันธุ์ง่ายมากๆ ต้นมงคลนะคะ ไม้มงคลขนาดเล็ก ใครอยากจะซื้อมาเลี้ยงไว้ แล้วก็ขยายพันธุ์ที่บ้านนำขายได้อีกนะคะ เป็นอีกอาชีพหนึ่งอาชีพเสริมได้อีกนะคะ สำหรับต้นไม้มงคลขนาดเล็กนะ อันนี้อรัญญาปลูกอันนี้ไว้นะคะกำลังงามเลย เมล็ดพันธุ์ของ ผักกาดนะคะ กวางตุ้งพริกหยวก ขาวนะคะ แล้วก็จะมีพวกมะเขือเปราะ นะคะ อันนี้เพิ่งโรยเมล็ดได้วันนี้วันที่2เมล็ดพันธุ์เขาดีมากเลยของ ต้นกวางตุ้งนะคะ เดี๋ยวอรัญญาจะทำคลิปให้ดูนะคะ อันนี้กวางตุ้ง โรยเมล็ดได้แค่2วันเท่านั้นเองนะคะ สังเกตได้เลยว่าขึ้นมาเยอะมากๆ นี่นะคะ นี่คุณผู้ชม เลี้ยงในน้ำเห็นไหมคะ รากงามเลยทีเดียว พลูนะคะ นี่ก็ลงกระถางใหญ่ดีกว่า เพราะว่ารากมันยาวมาก อันนี้เป็นไม้เลื้อยนะคะ พวกพลูฉลุไม้เลื้อย ส่วนมากเนี่ย เวลาถ้าเกิดว่า ใครที่ชื่นชอบไม้พวกไม้ฟอกอากาศอะไรแบบนี้นะคะ ก็แนะนำพวกพลูด่าง พลูด่างคือไม้ฟอกอากาศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลูทองพลูด่างนะคะ สามารถปลูกไว้ในบ้านได้นะคะ เนี่ยอย่างต้นนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ ปักชำกิ่งยังไง เห็นไหมคะ เนี่ยตัวเนี้ย <laughs> พวกแมลงพวกนี้ชอบมากินใบเป็นรู ทำให้ใบไม้เป็นรูเยอะแยะเลยนะคะพวกตั๊กแตน นะคะพวกตั๊กแตนแล้วก็พวก แมลงต่างๆเนี่ยนะคะ หนอนอีกเหมือนกันนะคะ ต้องคอยดูเพราะว่าหนอนเนี่ยเมื่ออยู่ใต้ใบจะสีเดียวกับใบเลย ต้องคอยจับออกไม่งั้นใบของเราไม้ใบของเราจะเป็นรูแล้วไม่สวยเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นปัญหาอีกเหมือนกันนะสำหรับ อันนี้จะเป็นต้นคาเมรอนเขียวนะคะ ปักชำกิ่งตัดยอดเลยนะคะแล้วก็นำมาชำใส่กระถางนะคะอันนี้ก็ได้อีกนะคะวิธีการขยายพันธุ์เขาง่ายมากต้นนี้ส่วนม่วงเศรษฐีใช้วิธีเดียวกันค่ะใช้วิธีเดียวกันเลยนะคะหรือใครจะนำมาใส่กระถางก็ได้อีกเหมือนกันนะ ตัดแค่ยอดอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยนะคะ เนี่ยตรงนี้ก็ตัดได้นะกิ่งของเขาเนี่ยค่ะตัดออกมาเลยอย่างเงี้ยนะคะ ได้อีกกระถางนะคุณผู้ชมนะคะนี่อีกนี่อีกนะคะ ขยายพันธุ์เขาง่ายมากต้นที่ขยายพันธุ์นะคะก็คือม่วงเศรษฐีที่แล้วก็ต้นบางต้นที่ยาบอกไปนะคะ ต้นนี้ก็ขยายพันธุ์ง่ายมากอันนี้ต้นรวยล้นฟ้านะคะหรือเขามีอีกชื่อว่าต้นแสงเงินแสงทองนั่นเองนะคะหรือสยามออโรรา วันนี้วิธีชำกิ่ง ต้นนี้ไม่ต้องชำอันนี้จะเป็นต้นที่ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายสำหรับต้นฤาษี อันนี้จะเป็นต้นฤาษีผสมนะคะ ต้นฤาษีผสม ถ้าต้นเริ่มโดนแดด ใบของเขาจะเริ่มออกสีถ้าต้นไม่โดนแดดใบของเขาจะไม่ออกสีนะคะ เลี้ยงไปคุณผู้ชมก็ต้องคอยสังเกตด้วยนะถ้าแบบต้นไม้บางต้นทำไมเลี้ยงไปแล้วมันไม่สวยเหมือนที่เคยซื้อต้องคอยสังเกตด้วยว่าบางต้นเขาชอบแดดไหมบางต้นเขาไม่ชอบแดดก็มีถ้าไม่ชอบแดดใบจะไหม้ถ้าอยู่แดดมากนะคะเดี๋ยวจะพามาดูอีกต้นหนึ่งฤาษีผสมเหมือนกันอันนี้ใบสวยมากๆเดี๋ยวพาไปดูนะคะ ช่วงนี้ขยายพันธุ์ต้นไม้เยอะมากเลยคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่า ต้นไม้ของเราเริ่มโตแล้ว นี่ต้นนี้สวยมากๆเลย จะให้ดูใบ นี่เห็นไหมคะ นี่ใบนะคะ สวยมากๆเลย อันนี้ก็อยู่ในพันธุ์ของต้นฤาษีผสมเหมือนกันนะคะ แต่คนละสีเลยใบเห็นไหมคะ ใบนี้สวยมากเลย นี่เห็นไหมคะ กำลังแตกออกมาใหม่เลย เดี๋ยวไปดูต้นไม้กันต่อนะคะ นี่เดี๋ยวจะพาไปดูต้นไม้แต่ละต้นกันเลยนะคะ เฟื่องฟ้านะตัดกิ่งชำได้เลย เพราะว่าอันนี้รัญญาเพิ่งชำมากิ่งเดี๋ยวจะให้ดูกิ่งที่ชำ นี่ นี่นะคะ ชำติดแล้วนะสำหรับต้นกิ่งเฟื่องฟ้านะคะ ดับใครที่คอย ตัดตกแต่งพวกกิ่งต้นไม้นะคะ ก็อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เอามาชำก่อนนิดนึงนะคะ จะได้เกิดเป็นอีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็ชำมาจากพวกกิ่งพวกนี้ค่ะคุณผู้ชมที่ตัดเขาทิ้งไปเนี่ยแหละค่ะนะคะ พวกกิ่งเฟื่องฟ้านะคะ อันนี้อรัญญาก็ชำไว้นะคะ นี่ชำลงดินเริ่มเกิด แล้วเห็นไหมคะ ใบเริ่มเกิดแล้วเห็นไหมคะนี่ใบเต็มเลยทีนี้ นะคะ จากกิ่งที่ก้านๆนะคะ กิ่งก้านของเขาที่ไม่มีใบเลยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มแตกแล้ว อันนี้ก็ได้อีกต้นหนึ่งแล้วนะคะสำหรับต้นเฟื่องฟ้า นี่นะคะใครที่ชื่นชอบไม้มงคลนะคะ นี่เลยต้นนี้เลย นี่นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนอ่ะ ก็คงมีต้นขวักมรกตติดบ้านไว้ หลายๆคนเลยเพราะว่าเป็นไม้ยอดนิยมเลยนะคะ เป็นไม้ที่ยอดนิยมเลย หลายๆท่านนิยมปลูกต้นขวักมรกตเพราะว่าต้นขวักมรกตเนี่ยเป็นไม้มงคลนอกจากจะปลูกเพื่อความสวยงามในด้านใบแล้วนะคะ ยังสามารถนำมาปลูกไว้ในบ้านได้อีกนะคะ ขวักมรกตเขาก็ ที่เห็นทั่วไปก็จะเป็นใบของเขาจะเป็นสีเขียวใช่ไหมคะ แต่ต้นนี้อรัญญาได้มานะคะ อันนี้ก็คือต้นขวักมรกตเหมือนกัน แต่ใบจะเป็นใบสีดำ นะคะ หรือต้นขวักนิลนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเนี่ยค่ะ นี่นะคะ ต้นขวักมรกตใบดำหรือกวักนิล นี่นะคะจะให้ดู อันนี้เป็นต้นที่ได้มาใหม่นะคะ แล้วก็พวกนี้ก็ขึ้นง่ายอยู่แล้วบีโกเนียพันธุ์บีโกเนียนะคะมีทั้งมังกรแดงนะคะ นี่มังกรแดงแบบนี้ ใบแบบนี้แล้วก็ใบกลมนะคะอันนี้จะเป็นสายพันธุ์ของบีโกเนีย อันนี้จะเป็นไม้ที่ไม่ค่อยชอบแสงมากเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชม ใครที่ชื่นชอบไม้ใบนะคะปลูกใส่กระถางใบเขาสวยนะคะคุณผู้ชมใบสีแดงส้มอมส้มนะคะอันนี้จะเป็นพันธุ์บีโกเนียนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นออมทองออมทองเมื่อซื้อจากร้านไปนะคะที่ร้านจะเลี้ยงจะขายเนี่ยนะคะก็จะต้นเล็กๆนะคะเลี้ยงไปเนี่ยจะให้ดูต้นใหญ่อันนี้อยู่มานานแล้วด้วยนะคะสำหรับต้นออมทองนะคะเลี้ยงไปต้นเขาจะใหญ่ประมาณเท่านี้เองนะคะ นี่ต้นออมทองนะคะ นี่แล้วอันนี้ แบ่งออกมาแล้วนะอันนี้จะเป็นต้นวาสนา วาสนา หาบเงินหาบทอง วาสนาหาบเงินหาบทองที่ตอนแรกอรัญญารีให้ดูก็คือต้นเล็กๆนะคะตอนนี้เขาเริ่มโตแล้วก็แยกเขามาใส่กระถางใหญ่แล้ว นะคะ และต้นนี้ชอบมากเลยเพราะว่า ใบของเขาเนี่ยเมื่อเลี้ยงไป เขาจะใบใหญ่สวยหนาด้วยนะคะเมื่อเลี้ยงไปเนี่ยก็คืออันนี้คือต้นเล็บครุฑลังกานั่นเองนะคะ ต้นเล็บครุฑลังกาใบของเขาสามารถนำมาใส่อาหารแห้งได้นะคะคุณผู้ชม ใส่พวกปลาใส่อะไรเนี้ยแทนโฟมแทนอะไรได้อีกด้วยนะคะสำหรับต้น เล็บครุฑลังกานะคะอันนี้ก็ยังเป็นใบอ่อนๆอยู่เลยนะคะต้องรอให้เขาโตกว่านี้นิดนึงนะคะให้ใบแข็งๆหน่อย นี่ค่ะใบของเขาจะเป็นเหมือนถ้วยอะค่ะนี่นะคะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ ต้นเล็บครุฑลังกา นี่นะคะใบของเขานำมาใส่ได้เลยนะคะแต่อยู่ในที่ร่มรำไรนะคะอย่าโดนแดดมากใบจะเสียนะคะก็คือใบจะใบไหม้ได้นั่นเองนะคะ ให้อยู่ในร่มรำไรจะดีที่สุด สำหรับต้นเล็บครุฑลังกาใบนำมาใส่อาหารได้ด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวให้โตอีกหน่อยเดี๋ยวจะชำออกมานะคะอันนี้ก็เป็นต้นใหม่ที่เพิ่งได้มา อันนี้ต้นเริ่มโตแล้วนะคะสำหรับต้นโคตรรวย ชื่อไพ ต้นโคตรรวยหรือก็มีชื่อว่าต้นรวยโชคนั่นเองนะคะสำหรับต้นไม้มงคลขนาดเล็กนะเมื่อเลี้ยงไปนะคะเขาก็จะเริ่มโตเหมือนกันนะคะไม่ใช่แคระอย่างเดียวนะคะไม่ใช่เล็กก็คือเล็กเลยไม่ใช่นะคะเขาก็จะเริ่มโตบ้างนะคะอันนี้จะคือต้นโคตรรวยหรือต้นรวยโชคนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆ วันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Aranya Channel นะคะ เข้ามาติดตามกันแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะคลิปหน้าอรัญญาจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเรื่องอะไรนั้นนะคะอย่าลืมติดตามกันค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ